ไปแล้วมาบอกพี่ทำไมคะ อันนี้บอกแล้วว่าจะให้แม่ไปทางโน้นค่ะ แล้วก็ยังต้องดูก่อนว่านี่เป็นหนี้อะไรนะคะ ไม่ใช่แบบ โทรตอนไลฟ์สดแบบนี้พี่
ตะกร้า ตะกร้าเรา
คือของพี่คือหมวกกันน็อกถูกไหม
สินค้าตัวต่อไปไป
ไม่แต่ของพี่คือร้อยละยี่ถูกเปล่า คือตอนแรกเขายืมหมวกกันน็อกถูกไหมแล้วก็เอารถเบนซ์ไปตั้งถูกเปล่า คือเขาเอารถเบนซ์ไปตั้งเพราะอะไรคะ พี่พูดเลยนะ คนดูอยู่สองแสนกว่าคนพี่พูดมาเลย คือเขาเอาไปตั้งเพราะว่ามันเป็นยอดหมวกกันน็อก ถูกไหมพี่ คือ ไม่ใช่ คือตอนแรกเขาไปยืมตังค์พี่กัน หนูเห็นแล้วเพราะมันมีรูปโพสต์ถูกปะ และไม่มีตังค์จ่ายก็เลยเอารถไปตั้ง คือของพี่เนี่ย อันเนี้ยก็คือ
ไอ้โม่งเหรอ ไอ้โม่ง ไอ้โม่งตัวกลางไร
ค่ะ
อีกแล้ว ไอ้เจ็ดรับด้วย
คือรู้แล้วว่าเอารถไปไว้แต่ต้องถามว่าที่เอารถไปไว้เนี่ยคือใช่ตอนแรกที่ยืมเงินไปถูกไหมคุยความจริงมาเลย ก็คือที่เอารถไปไว้ที่พี่เคยโทรไปเจรจาแล้วเราไม่รับข้อเสนอพี่ตอนนั้นถูกเปล่า เออแล้วตอนนี้โทรกลับมาเพราะว่า แต่พี่พูดในรายการว่าพี่จะจ่ายแม่ไม่ได้จ่ายโดยตรงกับเจ้าหนี้เพราะพี่ไม่อยากรับเรื่อง ใช่แต่แกยังไม่รับเงินพี่เพราะแกกับพี่ยังไม่ได้คุยกัน นี่น้องน้องอย่ามาบังคับพี่ น้องฟังก่อนพี่จะช่วยหรือไม่ช่วยให้พี่เป็นคนพิจารณา ซึ่งตอนนี้พี่พูดไปแล้วว่า ถ้าแม่พี่รับเงินอ่ะแล้วแกก็ไป balance บริหารเอาเอง ถูกเปล่า ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ แล้ววันนั้นที่น้องบอกว่ารถเบนซ์ส่งออกไปแล้วตกลงยังอยู่เหรอ ก็ตอนนั้นที่พี่จะช่วยแล้วบอกว่าหมดเวลาแล้วไม่มีแล้วขายไปแล้วคือไม่จริงถูกป่ะก็คือรถยังอยู่ เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวพวกพี่ขอเคลียร์กันก่อนให้พี่กับแกคุยกันก่อน คือตอนนี้ถ้าแกยอมคุยกับพี่อ่ะพี่ก็จ่ายหนี้ให้แกแต่ให้แกยอมคุยก่อน โอเคตามนี้รู้เรื่องน้องขอบใจมาก